โอ้โหนี่เอาล้อมกันขนาดนี้เลยเนี่ยเอาตายเลยวะเนี่ย
B clear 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 เอ้ย
บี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  พี่เอิร์ธฟาสพี่เอิร์ธฟาสพี่เอิร์ธฟาส
ตาปาดตาป
เวสวินโดว์วินโดว์วินโดว์พี่เอิร์ธ
เออ
โอ้มาช้าแต่มานะ
มาเก็บซีน
<laughs> เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ headshot ไปตัวหนึ่ง
โอ้โห
มีอีกตัว
ช็อต
เอ้ย
ฮะมาลองว่ะ
ลองพี่
ลงตายหมด
fake news ตายแล้ว
เอ เค พี่ เอ เค เหลือ
ฮะ
อุ้ยปาดว่ะรีเฟกเอ้ย
หุย เตตัวหนึ่งโลมาก
รอ
ตัวท้ายน่าจะมาจาก B ป่ะ ไม่ก็สิทธิ มาละ short short
สักพักลอง
เออ flash fake ระวัง flash fake อะ โอ้โหสวยจัด
นี่ไงลอง
เกือบโดนลอก ไม่แต่มันเหมือนช็อตจริงพี่
เฮ้ยที่ยิงมา
ไม่มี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 ใครยิง
โอ้ยเท่
ไอ้เชี่ยไม่ตาย โอ้โหเก้าสิบเอ็ด
โอ้ทำไมด่านรักเราเรายิงเนี่ย ไม่นะ
นี่คือด่านรักเหรอเนี่ย
อืม
<laughs>
ขิงขิง
เออ
อุ้ยอ่า
อ่า
ตั้งจุดกันสิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮาโตริ
<laughs>
Plan for money พี่ฟิว
นินจาแพนติ้ง
เนี่ย <laughs>
เหี้ยคนเนียนเลย
เดินไปได้ไงอ่ะโอ้โหไม่โผล่เป็นล้านตัว
เกือบตายเกือบตาย
Nice try, nice try. Thanks for friend. <laughs>
Yeah, welcome.
ช็อตตัวนึงช็อต
ระวัง short นะ ไม่ก็อยู่ใน site ไปแล้ว
เดี๋ยวเราสมองกันก่อน
ช็อตไม่มี
Buff, buff. Side, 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 side.
ไอ้ site
Nice. Thanks for plan.
เฮ้ยโดดไม่ขึ้น
ได้เปิดตอนไหนวะ
ลองลองลอง
ลองน่าจะออฟหรือเปล่า
พอไป mid ได้นะพี่เปี้ยว can you go mid?
เพื่อนดันลองเพื่อนดันลอง
เอ้ยอ้าวได้แล้วนี่
บีเอเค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 
เฮ้ยเฮ้ย
ซี ที ซี ที off
เปิด
สวยจัด
อีกตัวน่าจะ B save แล้ว
เอ็ม โฟร์ ใหม่เหรอสวยจัดเลย
ใช่ สีเขียว โอ้เชี่ย
นะ <laughs> มัวแต่มอง มัวแต่มองลายไม่มองทาง เออ เออ
มัวแต่มอง skin อยู่
เฮ้ยมา cover under part เอ้ยโรซาเนลผมผมไม่
ได้ได้
under part เฉย
เนี่ย เราจะไปมิลาดอย่างเดียวอะใจเราอยู่มิลาดอะ
That pass. Nice.
สวย
เปิดไม่ได้นะ
อยู่ที่ออกได้หรือเปล่า
short ตัวหนึ่ง short ตัวหนึ่ง
ตายตายตาย
ประตูประตูประตู
เอา upper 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 ระวังโรเนลอ่ะ
สโมองให้ ไม่เอา จะแฟดหรือเปล่าอะไร ดูวินโดว์ให้หน่อย
แป๊ด
ออฟนะ save แล้วมั้ง save แล้ว
ใหม่ไม่ครับ
น่า save หรอ
จะตัดไปตอน
ซีทีซีที ลุยเลยลุยเลย
ยิงมัน
ตาย
จะตายหมด
ทำไมไม่รอดวะนึกว่ารอด
มันตัดปืนจริงด้วย อุ้ยรัดมารัดมาตัวนึง อยู่มีสามตัวนะ
ว้าวไปไหน
เอาไป
Go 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 พี่พิว go
รู้ว่าจะโนอัปเปอร์
Upper tunnel มัน off สองตัวเลย
มีสโมกป่ะ
วันนี้ site วันนี้ site
เคลียร์สโมกได้นะ
สวยครับระวังไอ้นี่นะ
สโมกสโมก
mid
Mid off
ชิว
ไปลองไปลอง
plant plant for A long
ไปลองก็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 ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอลพิวเอลพิว เมื่อกี้พี่ปิวโชว์สเต็ปแดนเซอร์นะ
mid มาตัว
ปืนพกขวดแม่งเลย
ถ้ามันยิงเกมไม่โดนเลยวะคนอื่นไม่โดนตัวละนัดตัวละนัดมีตัวตนมันเนี่ย
ใครก็ได้ขอเลือดหน่อย
เฮ้ย
เติมให้กันไม่ได้นะเจมส์ เฮ้ย
ทามมิ่งสวยจัด
go long go long go long bomb go long
ปิ้วบอมบอม
ผม smoke ให้
ไปตัวครับ
อ๋อเราเรายิงโดนนี่หว่า ซี ที ออปเปอร์
bomb อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ปิว
โอ้เจมเกินอ่ะตอนนี้เจมลั่นจัดเลยว่ะ
โหเร่งทำผลงานอะแบบว่าอยากขึ้นหมื่นห้าแบบภาคภูมิใช่ไหม
<laughs>
ตามเมื่อกี้ damage แซงประมาณห้าหรือสิบ damage เจมน่าจะโมโห
<laughs> ไม่พอใจอ่ะใครเด่นเกินไม่ได้ชั่วโมงเนี้ย
แค่แค่สิบห้าคิวเอง
อืม
โอ้สิบห้าคิวเองดูดิคำคือคนเหยียดหยามอะ จำไม่ได้อะ
ใน YouTube มีไปเม้นตัวเองด้วยนะวันนี้ เอฟ ซี พี่เนลสันครับ โอ้โห อย่างหยาบอะ
ระวังบีนะ
ดี
พี่ยมโชว์เลยพี่ยมโชว์เลยอย่างเงี้ย
อยู่ในในนั้นสองตัวเลย
อุ้ยเอ้า
โอ้โหเกือบฆ่าสี่ให้ตายเถอะหน้าในไซส์
ยังไงหลังกล้อง
โอ้ย
กล้องแม่ เฮ้ยทุกคนจะแซงกันไม่ได้นะโหเกินไป
I believe I can fly like you
Yeah.
เยี่ยบินยิงเลยเมื่อกี้ ต่อหน้าต่อตา
ส่งดีมาก
อาจจะบีอะ
บีละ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 
บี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  โอ้ยเชี่ยมันรู้ได้ไงวะ
แหมแหม
เฮ้ย มีแววไม่ได้ขึ้นเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณอะไรอ่ะ
เกม
<laughs>
อ่า
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไอ้เคสขึ้นช้าขึ้นเร็วก็ขึ้นเหมือนกัน แต่วันนี้อาจไม่
อาจจะไม่ใช่วันนี้ อาจจะยังนะ
เออ
อุ้ยมันหักหลายแต้มฮัลโหล
วิเอ้า
เฮ้ยใครตายอีกวะนะ
โอ้ ทำไมไม่ใช่ปิ้วปิ้วอ่ะทำไมดอนปิ้วปิ้ว
save ปืน save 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 save
ที่ short มี เอ เค กระบอกพี่
ตัดปืนคนหนึ่งก็ได้นะ
เฮ้ยเชี่ย
เดี๋ยวตัดละ
เมื่อเราเก็บปืนนิดเลย
ไม่ต้องห่วงมีคนรอเก็บแล้ว ถือ Deagle อยู่ข้างหลังอะ
พี่ไว้พี่ไว้กันดอก
บีบีบี
ออฟมิด no
เปล่า
เฮ้ยอาจจะยังนะ
เฮ้ยขอยิงมั้งดิ
อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
มีไซส์มีไซส์
ไซวันดีไซด์ดีไซด์
โอ้โห นี่เอาล้อมกันขนาดนี้เลยเนี่ย เอาตายเลยวะเนี่ย เอาละ เริ่มชัดแล้ว
แฮ่ เหมือนผมจะตามมาแล้วอะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เริ่มเริ่มชัดแล้วมีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว ต่อแจ็คแล้วหนึ่ง
รอเลยข้างบนน่ะ รอเลยรอเลย
มันหนาวข้างบนอ่ะ
Let's go along along.
เดี๋ยว
อุ้ยโอ้โห
อยู่ข้างล่างไปก่อนนะ
ตัดแล้วหนึ่ง
ไอ้บีพี่บีแฟด
บีไซเข้าแล้วซิพิวบีไซ
บีไซบีไซ บอดหมด
แต่โดนหมด
บีเมนตัวนึงครับ
โก้ไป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 
บีเมนบีเมนรับบีเมนรับ
กูเลยกูเลยกูเลย
<laughs>
โอ้โหไม่ได้ทำอะไร และ
Joke's on you.
ติดปืนคู่
เอ้ยแต่มัน comeback ได้นะพี่ห้าเราเอง
ถ้ามิดไม่แข็งเดี๋ยวยืนเองนั่นแหละ
เฮ้ย
นี่
ข้างบนก็หนาว
ผูกไว้ก่อน
กลับมาหนาวอีกแล้ว
อื้อหือวันหนาว ยิงหัวตัดกำลังใช่ไหม
แก้วมีฟีไปมันนั่งอยู่หัวอันน้อย
โหถ้ามัน comeback ในเกมนี้ยาวเลยนะ มีคนร้องไห้อะ
เฮ้ยวัดช็อต หน้าช็อตตรงพี่
ขาตายหนึ่ง ตายสอง เอาหมดเลยไหมล่ะ
มิดมิด อยู่มิดอยู่มิดแล้ว
นัดเดียวเพื่อนเจอไอ้ช็อตเลย
ช็อตออก
นี่ไง
โอ้โห
<laughs>
กำลังมาเลยนะกำลังมาเลยนะเนี่ย
อุ้ยก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
ไม่ทันแล้ว
อืมนี่
โหเดี๋ยวหมื่นห้าจนได้อะไม่น่าดิ
ยินดีต้อนรับสู่หมื่นห้านะครับ
ไปดีกว่า
<laughs>